วันนี้ผมมีลูกค้าอีกหนึ่งท่านที่ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เลย เรามาสัมภาษณ์สด ๆ กันเลยดีกว่าแบบไม่มีเตรียมเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณเคนจิครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากสอบถามคุณเคนจิครับว่ารู้จัก
ครับ
Premium Used Car by Sumo ได้ยังไงครับผม
อ๋อก็คือไออินเทอร์เน็ตนะครับ
อินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
ครับครับ
รู้สึกยังไงกับรถคันนี้บ้างครับ
อ๋อ รู้สึกมันรถสวยมากเลยครับ <laughs> ก็ไอคุณภาพก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับครับ ครับ คุณเคนจิตั้งใจจะมาดู
ครับผม ครับ
CLA อยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับผม
จริงๆอ่ะเรามีอยู่ 4-5 คัน แต่ว่า <laughs> คันที่คุณเคนจิมาดูอ่ะผมขายไปแล้ว
อ๋อ
แต่เนื่องจากเรามีรถเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพสวยแล้วก็ไมล์น้อยมากๆเลย
ครับผม
นะครับ ทีนี้คุณเคนจิซื้อผ่านไฟแนนซ์
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระยะเวลาในการเตรียมเอกสารแล้วก็
ครับ
ไปจนถึงอนุมัติเนี่ย
ครับ
กี่วันนะครับคุณเคนจิ
2-3 วันครับสอง
คือถ้าไม่นับเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ครับ
ก็คือ 2วัน
สองวันใช่ครับ
ใช่ ไวไหมครับ <laughs> 2 วันนะครับผม
<laughs> ไป
คือต้องบอกว่าเนื่องจากคุณเคนจิ
<laughs> ครับ
มีเครดิตด้วย แล้วก็อยู่เมืองไทยมา 7 ปี
ครับ
มีพาสปอร์ต มี work permit
ครับ
ทุกอย่างชัดเจน คือถ้าชัดเจนเนี่ยไฟแนนซ์อนุมัติไวอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วกับราคาตัวรถกับค่างวดเป็นยังไงบ้างครับ พอใจไหมครับ
ก็พอใจครับ
ใช่ไหมฮะ
พอใจมากครับ
คือเราขายไม่แพงนะครับแล้วก็เรามีบริการหลังการขายด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
คุณเคนจิช่วยเล่าประสบการณ์ในการซื้อรถครั้งนี้
ครับ
เป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เผื่อ
私はこの車を買いました。すごく嬉しいです。 <laughs>
ช่วยแปลเป็นไทยด้วยนิดนึงได้ไหมครับ
อ่าได้ครับผมรถซื้อคันนี้นะครับ
ครับ
คือสวยมากเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณเคนจิด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขกับการใช้รถนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ